สี โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้หมวยได้เมนู หอยแครงลวกเนาะจ้ะอันนี้เห็นพี่ตั้มเพิ่นสั่งเนาะค่ะก็เลยฝากเพิ่นสั่งมาเอามาลวกเองจ้ะพี่น้อง แล้วก็กินกับส้มตำเนาะจ้ะแซ่บๆเผ็ดๆซวงๆค่ะ สี โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตำหอยแครงเนาะจ้ะ น้ำลายแตก อันนี้ซื้ออยู่ห้านในพิบูลนะจ๊ะชื่อร้านส้มตำเพชรลดาเนาะเพื่อมีคนอยากกิน มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ ส้มผัก ใส่น้ำ แซ่บๆเลย ขออนุญาต กินข้าวรองท้อง แซ่บ ลวกแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ สุกนิดนึงด้วยจ้ะพี่น้อง อยากกินแบบกรุบๆแล้วจ้ะ กรุบกรุบ มะระขี้นก สุดยอด หอยแครงนี่โลนึงเด้อจ้ะ หอยแครงไซส์ใหญ่ ขนมจีน โอ้ย แซ่บสะใจขนาดพี่น้อง อาจสิม่อมแม่มเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะ เฮ็ดงานตากเส้นก๋วยจั๊บ <laughs> สู้แดดสู้ฝน แพ็คอันพริกหน้า ลูกค้าเก่าติดใจกลับมาซื้อซ้ำ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ดีใจนะ เมนูตำหอยแครงเดือด <laughs> งับเข้ากรุบ มันจะมีความนัวของเพิ่นเนาะจ้ะหอยแครงแซ่บ ยุง แซ่บ ปลาร้านัวแฮงจ้ะ หวานๆ กรุบๆ เนาะจ้ะ หอยแครงแซ่บ บางคนเพิ่นก็มักแบบมีเลือดนำเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้อยากกินแบบว่าระดับนี้นะจ๊ะ แซ่บ แข็ง อันนี้ แก่ อร่อยมาก แซ่บมาก ส่วงคักพี่น้อง พี่น้องช่วงนี้ อย่าฟ้าวหัวร้อนเด้อจ้ะทักไลน์มา บ่แม่นบ่มีไผตอบเด้อจ้ะ ไลน์ร้านมีปัญหานะ ทักเพจมา ถ้าจะสั่งก๋วยจั๊บนะจ๊ะ ทักเพจ กำลัง เฮ็ดไลน์ใหม่อยู่จ้ะ ไลน์ร้าน สดแฮงจ้ะพี่น้อง บ่มีหน่วยเสียจักหน่วย อันนี้ซื้อมาโลละ100เอ้ยบ่แม่นซื้อมาโลละ220 220 บาท แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะผู้ใดมักเผ็ดๆ หวาน แซ่บ แก่ ยังบ่ได้ เอาลงเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าบ่สะอาด จริงๆ ก็กินผู้เดียวนะจ๊ะ กินเอง <coughs> เพื่อความสบายใจ <laughs> ส้มตำ ตอนบักหุ่งบ่ค่อยมีเด้อจ้ะ มีแต่ตอนบักพริก แต่ว่าแซ่บแฮง เด็ดมาก พอ เผ็ด แซ่บ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะตำหอยแครงพริกเดือดเนาะจ้ะหรือว่าตำหอยแครงโคตรพริกเผ็ดแซ่บนัวค่ะจ้ะพี่น้องกินกับมะระขี้นก แล้วก็ส้มผัก แล้วก็ผักเอาตัวแอะแจะแหน่แซ่บ ซวงๆเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเฮามากินส้มตำเผ็ดๆนี่มันเหมือนมีพลังเนาะจ้ะขึ้นมา คือเก่าเนาะค่ะถ้าหมวยกินสดลวดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย